ดูไม่ออกเลยครับ ว่าใครท้องไม่ท้องครับ อ้วนทุกเชือกเลยครับผม ไม่รู้เชือกไหนท้องครับ ท้องทุกเชือกเลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม วันนี้อยู่กับคำหมื่นนะครับผม วันนี้มาหาคำหมื่นครับสองวันแล้วครับผม เพิ่งมาเจอคำหมื่นครับ นี่หนุ่มประกายแก้วเพิ่งจากเพิ่งกลับจากลงน้ำมานะครับ รอรอหนุ่มๆครับ
ตัวผู้บ่าวเที่ยว ไปโหลด โอ้
ตอนนี้กันคำหมื่นอาบน้ำเสร็จแล้วนะครับผม รอ รอพี่ดาวครับ รอเพื่อนๆอีกหลายเชือกนะครับ ตอนนี้คำหมื่นก็เดินเล่นนะครับผม เดินรอเพื่อนๆครับ เพื่อนกลับมาจากอาบน้ำครับ คำหมื่นได้กินอ้อยรอครับ มาแล้วครับทางนู้นสามสาวครับสามสาวเดินมาแล้วครับ ดูไม่ออกเลยครับ ว่าใครท้องไม่ท้องครับ อ้วนทุกเชือกเลยครับผม เก่งสาวอวบเข้าทีมแล้วครับผม ครับสาวอวบของเราครบทีมเลยครับผม
บ่ค่อยติเอาอีหลีบ่ฮะเอาอีหลีบ่ฮะ
เข้าทีมแล้วครับผมคนหล่อครับวันนี้คุณทำไมตัดผมหล่อจังเลยครับ
ครับ
เลิกดียามดีครับ เอออยู่ด้วยกันก็มีความสุขครับผม ไม่รู้เชือกไหนท้องครับ ท้องทุกเชือกเลยครับ น้องส้มนี่กี่เดือนแล้วครับ
ปีกว่าแล้วครับ
<laughs>
ใกล้ถึงเวลาคลอดก่อนน้ำหวานแล้วครับ
น้องส้มนี้ ท้องนานมากครับผม มีแต่ช้างท้องตัวโตเลยครับ นี่น้ำหวานท้องจริงนะครับ แต่เพื่อนๆ ท้องมีแต่หญ้าครับ น้ำหวานนี่ท้องมี เจ้าตัวเล็กด้วยนะครับ ดูไม่ออกเลยครับว่าใครท้องไม่ท้องครับ อ้วนมากๆครับ ครบทีมครับครบทีม ที่นี่เป็นช้างแดงนะครับ ช้างเผือกแล้วครับผม ดินแดงครับ ไปครับ ไปผูกไปมัดแล้วครับผมได้เวลา เข้าหลักแล้วครับ พรุ่งนี้เจอกันที่ วัด บ้านโคกหมูนะครับผม นี่ก็คือวัดที่เราจะแห่พรุ่งนี้นะครับผม นี่ครับท่านพระอาจารย์กำลังเตรียมกางเต็นท์นี่นะครับ เราจะแห่อยู่ที่นี่นะครับพรุ่งนี้เช้าครับ แห่ผ้าป่านะครับแห่ผ้าป่า ตอนนี้น้องช้างของเราก็จะเข้าไปผูกไปมัดที่ป่านะครับ เพราะว่า พระอาจารย์บอกว่าประมาณเก้าโมงนะครับ จะเริ่มขบวนแห่นะครับ ก็เลยต้องเอาไปผูกที่ป่านะครับ ท่านสีดอคุณเงินกินต้นสับปะรดข้างนอกนะครับ ไม่ได้เข้าป่าลึกนะครับ เพราะว่าต้นสีดอคุณเงินกินต้นสับปะรดนะครับ ต้นสับปะรดเหลือนะครับคำหมื่นนี้ของเรากิน สับปะรดเกลี้ยงแล้วนะครับ เข้าไปกลางป่าครับ กลางป่าก็ไม่ ไม่อดนะครับหญ้าเยอะมากๆครับ ขนาดเดินก็ยัง ถือมากินด้วยครับผมพี่ดาว สายกินจริงๆครับ เดินตามทางก็ต้องถืออ้อยมากินด้วยครับ โอ้เจ๊คำหมื่นทำไมไม่กินครับผมคาบไว้เฉยครับ โอ้หุ่นแต่ละเชือกนี่ครับสุดยอดครับ สังเกตง่ายๆเลยครับซุ้มท่าทรายครับผม ต้องอวบระยะสุดท้ายเท่านั้นครับ ตอนนี้เจ๊ของเราเดินไม่ทันเพื่อนแล้วนะครับผม กระปุกลูกหมดแล้วครับเป็นกระปุกออมสินแล้วครับ ต่อไปก็คงจะได้กิ้งเอาแล้วครับผม ขาสั้นเข้ามาเรื่อยๆครับ ตอนนี้เดินขบวน จะไปไหนกันครับ
ปลาครับ
เข้าไปในป่าลึกใช่ไหมครับ
ครับผม
โอ้น้องกินหญ้านะครับ
หญ้าสวยดีครับข้างในครับ กินหญ้าครับ
หนูพี่ดาวครับผมสายกินจริงๆครับ แต่ละเชือกนี้เดินไม่ได้แล้วครับ ขาสั้นหมดแล้วครับ ดูครับน้องส้มครับ ดูข้างล่างครับดูส่วนล่างครับ ดูเจ๊คำหมื่นของเราสั้นมากครับ <laughs> ท้องใกล้จะจุพื้นแล้วนะครับ สงสัยมีลูกแน่ๆครับนี่ อ้วนมากครับอ้วนทุกเชือกเลยครับผม เราจะเดินตามจนกว่าเขาจะถึงที่ผูกที่มัดนะครับ ก็มาถึงตรงที่คำหมื่นจะอยู่แล้วนะครับคืนนี้ครับ หญ้าก็จะสวยมากๆและสวยมากๆ เหมือนก็จะติดเพื่อนนะครับเพื่อนเดินไป ผูก ไปมัดคนละที่นะครับก็จะ ทำเหมือนจะห่วงพี่ดาวนะครับ นี่ควานเอกก็เข้าไปเช็ค ความปลอดภัยความเรียบร้อยนะครับ เช็คโซ่เช็ค ปลอกให้ดีนะครับ เผื่อหลุดเผื่อขาดนะครับเพราะว่าข้างๆจะมีป่ามันป่าอ้อยนะครับ ต้องระมัดระวังอย่างดีเลยครับ เราจะปลูกต้นไม้ต้นใหญ่ต้นนี้นะครับผม จะไปไหนจะไปไหน มาเร็ว มา เริ่มนะครับผมเริ่มกินแล้วครับ พอผูกพอมัดเสร็จแล้วก็ เริ่มบรรเลงเลยครับคำหมื่นครับไม่รอไม่ฟัง เสียงอะไรครับกินอย่างเดียวครับ แต่ก็อย่างว่าครับกินแล้วก็ต้อง กินแล้วก็ฟังเสียงครับพี่ดาวไปด้วยครับคิดถึงพี่ดาวครับ นี่ไม่ได้เจอคำหมื่นสองวันแล้วครับผม เพราะว่า ไม่ได้มาครับให้คนเอกดูแทนครับ วันนี้ว่างก็เลยมาเลยครับผม กินเพื่อนอร่อยมากครับผม ดึงกินดึงกินเลยครับ ขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมคลิป ที่เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจช่องพังคำหมื่นเสมอมานะครับผม สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณพี่พี่ FC ทุกท่านนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง ให้ช่องพังคำหมื่นด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ